ไปน้ำโลดกับปลา
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับสาวเตียงบ้านนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้สิพา พี่น้องไป เที่ยว <laughs> ไปกับร้านทราย ร้านทรายขับรถ ร้านทรายร้านไผ่ไปนำกัน ไปขอโชคขอลาภบ่แพง
อืม
<laughs>
ไปขอสู้กัน
ขอโชคขอลาภเพื่อมันมีโชคสิไปไทยเนาะ สิพากันไปไทย ตอนนี้กำลังนั่งรถไป ไปนะจะกิโลฮอดนะ
เศร้าสามสิบ
สามสิบกิโลบ่
สามสิบลัก
สามสามสิบลักเขาคนไทยเอิ้นกิโลนะ
กิโล
อ่า ออกจากบ้าน ออกมาเท่านี้เราทางสบายอยู่นี่ ยากบ่เป็นหยัง ตอนนี้ใกล้ฮอดแล้วเนาะพี่น้องนี่ ใกล้ฮอดวัดมหาโชคแล้ว นี่รถหยังนี่รถไถพี่น้องเคยเห็นบ่รถไถ
ตอกตอก
รถอีแตนนี่แตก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 นี่
เจ็ด
รถอีแตนหลายขนาดเลยแตกแตกนะ แก้พื้นแก้ไม้มาทางได้อันนี้ <laughs> ท้องฟ้าโปรดโปร่งดีได้มานี่นะ คึมคึม บ่แดด วันนี้บ่แดดแห้งปานใดวันนี้ อากาศดีอยู่ ทางเลย
เห็นข้างเห็นข้าง
อ่าเห็นทางข้างยังบ่ได้จอดรถเด้อ
นี่เราไปชวนนี่
<laughs> เออมีหมดพญานุพญานาคยังบ่ได้เข้าพี่น้องยัง
ตามความอยู่
เออ
อยู่นี่อยู่ก่อนเลยอยู่อยู่
เขาให้ไปจอดรถในวัดเลยบ่
อืมมันมีวงจรรถ
อืม บ่ได้เสียค่าจอดบ่
จากแล้วเลยสิที่
พอแล้วเฮ้ย ตื่นเต้นนะว่าแต่ตื่นเต้นตื่นเต้นอ้าวจะได้เห็นเลยตื่นเต้นตื่นเต้น
เออฮันน่ะตื่นเต้นไว้ๆฮันน่ะ
โย่มันไม่เคยเห็นเนาะ
ตื่นเต้นแหละมาฮอดแล้วก็
นะครับรถจักรมานี่โอ้ยตื่นเต้นมันตื่นเต้นนะครับรถจักรนี่มันยอมใจได้รถจักรแต่ ต้มตีหน้ากันคัก
อันนี้เฮาขี่รถถ่ายก็ได้นี่ พญานาค
อยู่กลางน้ำก็มีไหม
กลางน้ำก็มีเข้าไปบูชาตรงนั้นแหละ เอาไปจอกรถก่อน
อืม ครับผม
ข้าวซื้อมันต้องเต็มพวกก่อนเนาะเนาะนี่เพิ่นมาซื้อ
เออก็เฮามาซื้ออายุพี่เลย
ใช้ของใหญ่ บุใหญ่ชำนิสดาวะจ๊ะ อู้
ไปไปไปลงลงลงฮอดแล้วพี่น้องวัดมหาโชค
เอาแม่ดิ จะถือไหม
ใช่ ต้องเอาแพร่ไปพร้อม แล้วก็ไปเปลี่ยนผ้าถุงใช่ละ
มาเพื่อ
ไปเปลี่ยนชิ้นพอพี่น้องไอ้ฮอดแล้วเนี่ย หลานค่อยตื่นเต้นพูนนะสิเห็นวัดมหาโชค <laughs> เป็นครั้งแรกบ่
ครั้งแรกในชีวิต
แข่ง แข่งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
เออ
เป็นยังไงรถเนี่ย
อย่าเปลี่ยนเพียงภาพส่ง
เอาช่วงนุ่ม
อันนี้เฮาไปซื้อนั้นละวะ
ก็เลยแม่นเนาะ ซื้อนั่นแหละซื้อแล้วก็ถ่ายรูป
เออไปจ้ะ
ไป
เฮาจะไปซื้ออ่า
เสมือน คำสั่งของพระองค์
ของถวายเนาะพี่น้อง
เป็นคำสอนของเฮาเพิ่นได้เททานไว้เพิ่นนี้ไปเมืองป่านีรพานปันบอนอยู่ไปแล้วยังเหลือตั้งแต่คำสอนเป็นหนทางเป็นหนึ่งให้เฮาได้ไปเดินนะพี่น้องเนาะ
อย่างนั้นละวะ
ขึ้นไปแล้วจะไหว้พระก่อนไหว้พระแล้วไหว้ปู่เวสไหว้พญานาคไหว้พระอุปคุต
เฮาจึงพากันเอินเรียกคือพุทธศาสนา มีผู้ว่าจะสอนสู่สกุล
สองสูตรบ่ชุดหนึ่ง
สุดเบิดนี่ห้าสิบพันได้ไหว้ได้สี่บอน
เฮาไว้ ผู้ได้ยินได้อยู่ หักษาคำกระทูศึกษาขอเพิ่นสอน
อันนี้เป็นเครื่องค้ำของคุณ
ไว้ได้ชีบ่มันมีแต่ละ
ศาสนาพุทธเฮาสะอาด
สี่บอนมันมี
จุดบ่
คือดังไฟเผา
ขึ้นไปแล้วไหว้พระองค์สีขาวและปู่เวส
มันหักเย็นคือลมเป็นเย็นคือน้ำ
พญานาคและพระอุปคุตกลางน้ำ
ศาสนาเปรียบประมาณคือน้ำให้ปวงต้นใดล้างเอา
ห้าสิบพันในคันหนึ่ง
ได้อีพันนะครับ
เฮาจึงขาวสะอาดเปลี่ยนไปคือ
อ่า
อันนี้
น้ำ
สีขาวและปุ
เครื่องค้ำของ
ตวงแสงเลย
ชเวศ
คุณ
พี่น้องเด้อ
ใส่ของใส่ถ่ายไปค่ะไปขายใส่ถุงใส่ไข่ใส่กระเป๋าเงินก็ได้หรือว่าใส่ลังโทรศัพท์ก็ได้
อันนี้บ่
หาเจ้าหานายคนหักคนหอมเพิ่นคุ้มเพิ่นคล้องแมน
ตัวนี้บ่
เฮาจงเสาพากันโห
นี่ทั้งแผ่นปูเวศและพญานาค
คำสอนของเป็นสั่ง
หาสิบพันกีบ
คือพานังสีวรนเพิ่นได้
อันนี้ก็ห้าสิบ
โดยหาสิบพัน
สั่งบอกไว้
อันนี้ก็ห้าสิบบ่
ให้เฮาสั่งแต่งทานนำยังไผ่นกไอ้นอก
แมน อันนี้เป็นเครื่องบูชา
ผู้ ผ่านมาอยู่นี่อยากไปอยู่บ่อเมืองสวรรค์
เอออันนี้น่ะเด้ซะ เฮา
เฮาใส่กระเป๋าอันนี้ไปค้าไปขายหรือว่าไปหาเงินหาคำ
อยากไปส้มเทวดาแน่บ่นอลุงป่า ท่านอยากไปให้
เออ
แล้วก็เขาหาเจ้าหานายบ่
เฮาเฮ็ดบุญสร้าง กุศลทานที่พอ
เออบัดกลับมาจังเอาก็ได้ดอกอันเนี้ย
ที่สิออกหลอดขึ้นเนื้อ
และ
เอาไปไหว้ก็ได้
ฝ่าสู่สวรรค์เด้อพี่น้อง
โดย
คันเอาเองครับ
เด้อ บ่อย่างนั้นยามเมื่อเฮาอยู่ในโลกาให้เฮามีปัญญาเรียน
เออ ห้าสิบพัน
พันหนึ่งหาสิบพันเลือกเอา
คนเป็นนอขอให้ฝากไป
ตัวนี้ป่ะ
เลือกเอาสิเลือกเอาขันก่อน
ยินคำสวยแนวใดให้รู้ลัง
เอาไม่คำพา
ให้ได้ไปฝากข้างปีละแสนโกดลัง
ปอนละเด้อคันไปหาสิบ
หาแล้วให้ลังมาโดยออกตนญาติโยมอาปาเด้
คันใบละแสนกับปอนโลดคันสิทอน
อ
กับผ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อ
สองคนเฮาอะ
เออแม่น
แม่นแหละมันจังบ่ได้ให้เราทอนเออนะ
อ่ะติติซื้อเอง
คัน
ขอบใจเฮงๆรวยๆเด้อเด้อ
สาธุสมความปาดเด้อ
เออละสองคันนี่
เป็นตู้ด้วยมั้ง
สองคันบ่
มึงสิทับน้ำกันก็ได้สองคู่แม่นะ อืมหรือว่าเอาคนละขันบ่
ขอบใจเด้อเด้อ
คันเดียว
เออเอาเข็มเดียวก็ได้ จับมาให้ ใส่เลือกไม้คอยได้อันหนึ่งอันข้างบนก็ได้คอยเอา
อารับแล้วหลังมาเด้อออกเป็นญาติโยมเนาะมาต่อยอดต่อบุญต่อกุศ
เห็นได้จิฮู้ว่าจุดใดนี่นะ
ลร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ
ขึ้นไปเจ้าเห็นดอกว่าพระ
อันนี้แล้วพี่น้องเป็นว่าอันว่าบุญบุญนี้มันบ่มีไผ
แล้วเห็นพระองค์สีขาวแล้วก็ปู่เวทองค์นี้
ที่สามารถปั้น
ปูเวท
แล้ว
แจกได้
นะปู
พญานาค
ยังพอยังแม่
เวทนะ
เปลี่ยนได้นะลูก
ยังบ่สามารถแจกแยกออก
ปูเวทในสีหยัง
ปู่เวทสีแดงลูกอันนี้มันมีธูปสีแดง
ได้เปรียบเสมือนไม้ผ่ากลางเลยโยมแม่เอ้ย
ขึ้นไปแล้วสิแนมเห็นพระก่อนโลดแล้วขึ้นไปแล้วไหว้พระ
อุปมาเปรียบเสมือนเฮากินเขา เฮากินเฮาไปอี
ไหว้พระ
มันบ่ไปอีพอเฮาบุญผู้บ่กินได้เนาะอาปาเด้อ
สีแดงนี่บ่ อืม
โอ้ยซักลูกระเบิด นี่สีแดงปู่เวทนั่นน่ะ
เออ เอออ่ะ
มันซักถือบ่
สีเหลืองนี่นะ
สีอันลายสีน่ะพญานาคลูก
เออมีแต่จำว่าสีแดงตัวนี้นะ
แม่น
เออ
ขึ้นไปละไหว้พระธูปสามดอก
แล้วก็
ปู่เวทธูปสีแดงพญานาคและธูปลายสี
เออ โอเค
พระอุปคุตกลางน้ำนี่ลบลงมาอีกนี่ห้าดอกสินี่
เออมันมีครบมันแล้วเขาจัดชุดเลยอ่ะปะ
ครบเลย จ้าเด้อเฮงๆเด้อ
สาธุทงความป่าไปเฮาไป อันนั้น ถวาย เฮามาเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้ วัดมหาโชคฮะแพงดีใจดีใจบ่แพง
โอ้ดีใจชุดแล้ว
เออได้มาวัดมหาโชคโหมากับภรรยาได้มาเลยนะ
อืมจะหาหน้าผี
บ่มีภรรยาคนนี้สิมากำลังสิมาขอพรเนาะ ว่าให้ได้มันทั้งเงินทั้งทองทั้งผู้สาวแล้วเฮ้ยขอแล้วก็ นี่ คำผ้าอันนี้ก็คนขับรถได้นี่นะ <laughs> โอ้ยสิถ่ายอันให้พี่น้องเห็นนะนะเห็นเป็นครั้งแรกเลยพญานาค ใส่กรอบเพิ่นว่านะให้ไปอันว่ายังก่อก้อนนะ
พระ บ่
สีขาวดอกไม้แดงบ่
ไม้ขาวสีขาวด้วยนี่
มีตัวนี้ก่อนตี ขึ้นผ้าก่อนแม่นแล้ว ขึ้นผ้าเวทเวท
ได้สิไปถามเขาก่อนบ่ได้บ่ ตัวใดสีแดงนะ ฮะคอยถามแน่ตัวเขาไหว้พระสีแดงนะตัวใดก่อน อันนี้นะ
สีแดง ไปวัดสี มองเป็นสีขาวไปอันนั้น
สีขาวก่อนบ่ทางนั้นบ่
เออ เออแล้วก็ สีแดงนี่อะไรแบบนี้
นี่
แล้วก็
นี่
สีสีเหลืองอันนี้นี่ละมันนี้
สีเหลือง เออปะ
ละเหลือไอ้นี่นี่ละเอาไปหั่น
เออสีตัวนี้แล้วเนาะจุดท้ายเนาะ
อ่า
ปะเฮาไปเฮาบ่ทันได้เคยมาเนาะ
โปรดฮอคนไทยไปเกิดมาห่มพุทธศาสนา
อืม
เกิดมาในโลกาแผ่นดินตอนนี้มีหญิงชายหลายล้นตนเตอยู่ลอยบอน
วัดมหาโชค
มีทั้งผู้หลับผู้นอนบ่ทันหูเหตุเรื่อง
พี่น้องเอ้ยหาก็เคยเห็น
ยังเผาพุทธศาสนา ตื่นขึ้นมาเบิ่งดูเต่าผู้ที่นอนบ่หูตื่นอยากไปเห็นต้นโพงามๆในสายตอนฝันเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เพิ่นมากราบไหว้เนาะ ประชาชนมากราบไหว้พี่น้อง ชาวลาว
ศาสนาพุทธของพวกเขานี่เทศนาคำสั่งของพระองค์
หลั่งไหลเข้ามาเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ขอพร
เป็นคำสอนของเฮาเพิ่นได้เททานไว้ เพิ่นนี้ไปเมืองป่านิรพานตอนบอนอยู่ไปแล้วยังเหลือตั้งแต่คำสอน เป็นหนทางสิ่งหนึ่งให้เฮาได้ไปโดนเฮาจึงพาตนเองบวชสู่พุทธศาสนา
งาคู่ งานแบบเป็นตัว
มีด้วยว่าจาสอนที่พระองค์ทรงไว้
นี่พระ
ทอดเกลือขึ้นไปปะ
ที่ทานไว้นี้
ฮะ
ทอดเกลือขึ้นมานั่น
ทอดก็ได้
รักษาคำ
อืม
ให้
ทอด
ก็เพื่อศึกษาก็เป็น
นำผ้าผ้า
ทอดแหละ
นำผ้าคนคนเคยมานะ
สอน ศาสนาพุทธเฮามันบ่ฮ้อน
อยากได้ไปคือ
บ่เคย
เคยมาครั้งแรกนี่
คือดังไฟเผามันหักเย็นคือลมเป็นเย็นคือน้ำศาสนาเปรียบประมาณคือน้ำให้สวงต้นในล้างอาบเฮาจึงขาวสะอาดเพียงก็คือน้ำสวยสน
อืม ก็ทอดนั่นแหละ ทอดกลับขอพรนั่นได้ปลายเพิ่น ปลายเพิ่นขีดนี่ เห็นแล้วบ่นี่ เบิ่งไปจุดธูปก่อนพูนไฟอยู่พูนเห็นบ่
เออ
จุดธูปก่อน สีขาวเด้อ
เฮาจงสอนพากันฮูคำสอนของเพิ่นจังคือทางเทียเพิ่นได้สร้างบอกไว้
พูนพี่น้อง พระ สิกราบไหว้มานะแม่มาจุดธูป นี่
ให้เฮา
จุดธูปจุดธูปนี่
สร้างกันมา เนาะทุกทาง
เด
เออแต่เข้าไปรถ
นั้น อยากไปบ่เมืองสวรรค์
เดเข้าไปแล้วล่ะคำพาตัวนี้ก็ได้
อยากไปชมเทวดามีบ่นอลุงตาท่านอยากไปให้เฮาเฮ็ดบุญสร้าง กุศลทานเททองที่สิออกหลอดขึ้นเมืองฟ้าขึ้นสวรรค์โดยพี่น้องเด้อ
เรื่องสีขาวสองอันเลย
บ่อย่างนั้นมาเมื่อเฮาอยู่ในโลกาให้เฮามีปัญญาเบิ่งคนคนนอกขอให้พ่อจะมีความเชื่อแนวใดให้หนูลำให้ได้ไปฝากข้างไปละไปสองลำแม่ให้เราให้ลำมาจะเป็นถอยให้แม่เด้อ
ไม่บ่ แข่งจับท่าได้บันหนึ่งเมืองชาวสิเฮ็ดก่อนจับก่อนเด้อ ขอพร ไป
ไป ลูก
เออจุดธูปแล้วก็กราบ เอาไปตัวนั้นบอก ตัวนั้นน่ะสีสีแดงแล้วบ่คำพา ฮะ อันนี้สีแดงนั่นน่ะเขาผ้าว่างนะเห็นแล้ว
เออสีแดง
เออนี่สีขาวใช่ ใช่เออตื้อแล้วตื้อแล้ว ปะให้เข้าไปตำลัง สิไป ตัวนั่นโตได้พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นอันท้าวเวสสุวรรณเนาะ ท้าวเวสสุวรรณตัวเนี้ย มีสี มีสีอันนั้นมีสีอัน ถวายสีอันสเตียงก็บ่เคยมาจากเถื่อเนาะ ขอโชคขอลาภขอพร เอาผ้าเข้าไปก่อน มาหาก็สิไปถวายต่อเนาะ ท้าวเวสสุวรรณเนาะสเตียงไปจุดธูป
มันคือดับสติ
นะ
มันดับ ไปเอา
นะ
มันดับ
บ่เป็นหยังมันเห็นอยู่ ขอพรแล้วแหละ แล้วแล้วพี่น้องมันมีสามหม่องเนาะ ตอนนี้ก็เฮาก็สิไปกราบไหว้พญานาคเนาะ เฮามาจากอัน ท้าวเวสสุวรรณนะมันมีหม้องกราบหลายหม่องพี่น้อง อันนี้ก็พญานาค คนมาทำบุญหลายเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ วัดนี้มันเป็นวัดดังวัดมหาโชคเนาะ วัดมหาโชคเพิ่นสร้างใหม่บ่ทันฮอด ประมาณปีนี่แหละ
เร็วแต่ตรงนี้ดิ
ประมาณปีนี่แหละ คนสิรอถ่ายรูปก็รอหั่นน่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮะมา
ถือว่า แฮม
โอ้ เพิ่นสร้างใหม่บ่ทันฮอดปีเนาะเว้าก่อน
หลายละ
คนหลายต่อแถว ต่อแถวจุดธูปบ่ ย่างไปแหละย่างไปต่อแถวแหละ
เป็นสีขาวนะครับคุณนะ อืม
สีขาวนะไหวแล้ว
เบิ่งทูบ เบิ่งทูบ
สีใดสีใดก็ได้เด้อเขาว่างเห็นบ่สีเหลืองสีหยังอะนะ จุดนะแม่ พุ่นยาวๆสูง สูงสุดใหญ่ที่สุดเนาะ พญานาคใหญ่ที่สุด วัดมหาโศกเมืองอัดอันยังก็เมือง
ท่อ
อาจสะพังทองบ่ตรงนี้นะ อาจสะพังทองเนาะ ขึ้นกับดงหินเด้ เออเปิดมันสิมีลมเข้าบ่ จุดไหม อืม วันอาทิตย์คนหลายได้มานี่นะมันเป็นวันอาทิตย์นำเด้ เนาะ เขาหยุดดิ มาไปกราบแพง
ต่อปะ
บ่มันแล้วจังมาแล้วจูกราบก่อน
มาตายหูกูดิ
กราบจะก่อน จังไหวเออ ถ่ายรูปตำหลังมันช้า นั่งพี่แพง ชวนพี่ก็ได้ นั่งลงเออ เออนั่งชวนนี่ก็ได้เออ จุดแล้วคำพาไปทำไม เพิ่น ใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสร้างอยู่ เพิ่นสร้างบ่ทันได้ฮอดปีมั้งวัดนี่เนาะ แล้วเตียงก็มาเป็นครั้งแรก ตอนนี้เราก็สิย่างไป เอ่อไหว้หลวงพ่ออยู่กลางแม่น้ำพู้น พู้นคอยเห็นพวกเขาย่างเลี้ยวไปพู้น แต่ละจุดแต่ละจุด อื้อเพิ่นเฮ็ดงามอะไรนี่นะ เพิ่นเฮ็ดให้คนมาท่องเที่ยวโอ้ร้านคอยน่ะดีใจแฮงได้นี่ ได้มาวัดนี่นะโอ้ยบ่ข้าวบ่กินเลยได้มื้อนี้ค่ะ หลวงพ่อยังอันนี้ฮะเฮาบ่จักชื่อเพิ่น เฮาสิบอกพี่น้องว่าจังใดแล้วบัดนี้ <laughs> หาก็มาไหว้ครั้งแรกนะพี่น้องคนหลายหลาย มีสะสี่โมงไหว้นะ เบิ่งมันสิมีป้ายหยังสิเบิ่งเบิ่งสิให้อ่านอ่านเบิ่งป้ายก่อน เออนี่ มาแล้วต้องเห็นป้ายอันนี้พี่น้องนี่ ฮอดวัดแล้ววัดป่ามหาโชคเนาะ วัด พ่วงสวรรค์เนาะนี่ฮอดแล้วได้พี่น้อง มาฮอดแล้วเนาะ มาครั้งแรกก็บ่ค่อยรู้จักถามเอา ถามตะพื้ตะพื้อ สิค่อยทะลุเห็นกันเนาะพระ พญานาคแล้วก็ หลวงพ่ออีหยังก็อันนั้นสีขาวๆเนาะ แล้วก็มาจุดนี้
อ่าศรัทธาแนะนำมาก็เป็นญาติโยมชาวพุทธบริษัทเฮา
ยังคำผ้าเห็นอะไรนะฮะนะ
มีหอตื่นแล้วเนาะ
เออ ผู้ใดสิเอาก็ได้แบบนี้นะ
พอออกน้อยไม่สายเส้นสายในสองตอนเนาะเป็นบรรยากาศแล้วก็เป็นมุทนาจำนวนปัจจัยหาที่พันกีบนะคะเป็นเทที
อันนี้เป็นแบบ ของขลัง
ขอให้เป็นทานแก่ทานเป็นที่ประเทศเป็นเด้อ
ของขลังของบูชา
และมีพระอรหันต์ที่แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงอายุวันสุขภาพ
เย็นเด้ คนลาย ตอนนี้กำลังแดดแดด
อาสาธุ
ให้แม่ยังไปหอดใส่เลย ให้แม่ไปหอดใส่คือบ่เห็น
พวกเฮาคนไทยไปสู่นอกเมืองพุทธศาสนาในเมืองต่อเมืองนอก
อ่าไปโดนนะครับไปกันตะแก้วผูกแล้วอย่าได้สุดย่างห่อนย่ำร้อนหนังจะเดินได้เปิดเปิ้นในตั้มคำแรงเดินเศร้า
โสดมาไล่โลกาแผ่นดินตอนนี้เนาะ มีชายหลายหล่นเป็นสู่เมืองหลายแห่ง
อย่าได้ม้วนเอาไข่วันไหนไข่ปัญญานี้ปาสาจากเจ้าใกล้กลางลาเงินเทวบุตรเทวดาอีพรหมอยู่ชั้นฟ้าคอยเยี่ยมผู้ปลอดภัยคอยสุขใช้เริ่มเงินคำไม่ไหลหลังเจ้าเลือเขาเลยน้ำไหลเขาบกขาดสาย
มีทั้งผลพุทธรและทั้งโยมเมือง ทั้งชาวพุทธศาสนา ตื่นขึ้นมาเป็นเด้อสาวใจผู้นอนบ่อยู่ตื่น
ง่วงค่อยพ่อหมูมาเป็นไก่เสื้อเลยพาเอาพ้นทุกสิ่งขอ
อย่าไปหลงความเอง
ให้ไหลหลังเขา
ความตาย
โอมเจ้าอยู่ตรงยามขอให้เจ้าประจมเงินคำขอให้เจ้าประจำเงินขอให้เจ้าใสคือดาวขาวคือเดือนเดินนะสาวเด้อกันหน่อยเด้อสาธุ
ผูกบ่ มันได้ผูกแขน
ว่าเทียน แบบนี้ว่า
เออเป็นบ่อยู่ ถามจนน่ะหูจักบอกถามคือบ่เฒ่านี่บ่จักนี่บ่เฒ่านี่เนาะ เออผู้ขายขันมักเบงก็เจ้าหูจัก
อืม
เออไปถามคือบ่เฒ่านี่แล้วแล้วบ่เฒ่าอยู่ไกลเพิ่น
อืม สิพูดก็พูดไหมบ่พูดมาจับกล้อง <laughs> มาเออแต่ มาไหว้สุดท้ายสุดท้ายพระสุดท้ายแล้วเนาะ พระจะพระเนี่ย ไปจุดธูปไหว้คือกันนะในการสุดท้ายแหละ
เปิดนะ โอ้ยเจ้าไปขับรถจานสองกันปิวแล้วเนาะ
ฮ้อน
ยาไม่น้อย
ผูกคอต่อแขนเอามาตั้งที่เด้อ
เอาไปวาง
อัน ฮะ เอาที่นี่บอก ไปก่อน อ่าที่สุดท้ายอยากจะไม่อยากจะไปอยากจะอยากจะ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  นาเมดานุภาเวนัญญาณตุโจนโมเตไดติติโตอิเตอิเต ตามมาอิเมนาบุตรตามตุนุตุตามตุตามตุ โต ตุ ฮะยังเลยว่าหากมาบนนี่โอ้ยโว้ยป้าตายนุ่งอยู่เนี่ยนี่ครับ อ่าไปโดนนะครับเหมือนดำตั้งเกี่ยวเรื่องของเจ้าหังก็ดังเศรษฐี ให้เจ้าพี่ขึ้นดังเจ้าข้างยิ่งยิ่งให้เจ้าเลี้ยงเลี้ยงไรยิ่งลูกได้เลี้ยงเลี้ยงงานยิ่งใจเงินแต่กำลิงกับสตางค์กำลังเวลาให้เงินไปกองให้จบว่าบาปเวทเวทดอกพันทองนะแต่โอ้ สาธุ ไปเลยไหน ไปหลายเลยเลย
มีเงินน้อยผมผมจะเอาอยู่แล้ว
ได้ไป สามปู
เอามาตอนนี้
ปีศาจไปปูบอก
ปะเสร็จแล้ว เฮาไหว้สี่หม่องแล้วเนาะเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย
เป็นมุกมันคืออะไร
สิผูกบ่อันนั้นนะ
อ่ะพูดถึงบ่
ฮะ
ไปถึง
เป็นบันไดแก้ววัดทองหนังให้สำเร็จความหวังดังมโนหรือว่าใจตั้งปรารถนาด้วยเดชะคุณแห่งปัจจัยรัฐจงคงจัดไว้ให้ใจละเอียดนิดให้เป็นมันกับ
ทาคำผ้าก่อน
ลมบุเงาคือลมเศร้าชนใจแสงเป็นอย่างแห้งให้ใจวงวงแสงไปผ้าโลกาไขวันในเวหนังปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังดังมโนเด้อคนเด้อสาธุมันเงินมันนี่
จบคลิปเรียบร้อย เนาะ พอจบคลิปเฮามาเฮ็ดบุญกัน จบแล้วเนาะคำผ้าจบคลิป พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง